คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ จะ พาคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาดู faucetpay นะครับ แอดจะมาแชร์รายละเอียดเรื่องราวของ faucetpay โฉมใหม่นะครับ เมื่อสักสองปีที่แล้วเนี่ย ตอนที่ แอด เคลมเหรียญกันยกใหญ่ช่วงนั้นนะฮะก็สมัคร faucetpay แล้วก็ทำคลิปรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง faucetpay ไปแล้วรอบหนึ่ง แต่นี่ถือว่าเป็น faucetpay โฉมใหม่นะครับ เพราะว่า ตอนนี้ faucetpay อัปเดต โฉมใหม่จริงๆเลยเนี่ย ก็จะอันดับแรกที่เห็นชัดๆเลยก็คือจะมี Dark Mode ฮะจะมี Dark Mode ตรงนี้นี่ครับนี่สามารถปรับได้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ปรับเป็น Dark Mode แล้วก็ เมนูเมนูหลักๆก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ หลักๆส่วนใหญ่จะเป็นเหมือนเดิม นะฮะก็จะมีปรับโฉมใหม่ ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ส่วนเมนูหลักนี่เหมือนเดิมเลยครับ มี O Overview มี Wallet นะแล้วก็แถบเมนูอาจจะ ปรับเปลี่ยนนะครับเนี่ยมี Wallet ตรงนี้แล้วก็มามี Deposit Withdraw ตรงนี้ง่ายขึ้น แล้วก็ นะ มีเกี่ยวกับเรื่องของการ อะไรอะ statistic นี่อะไร ถ้าจะให้เป็นภาษาไทยก็ที่ขวานะครับ แปลไทย นี่สถิติอ้าวนี่เห็นไหมครับ ก็ นี่เหรียญอะไรต่ออะไรเนี่ย ครับก็ แล้วแต่ใครถนัดนะครับ ก็จะแปลเฉพาะเป็นบางบางบางเมนูก็ได้นะครับ ส่วนหลักๆก็ใช้ภาษาอังกฤษจะง่ายกว่า History นี่นะฮะประวัติการฝาก เนี่ย เนี่ยช่วงก่อนเนี่ยช่วง ช่วงปี อ๋อนี่ปีสองสี่นะของใหม่นะครับ ที่แอดขุด faucetpay เนี่ยเออบอกหน่อยหนึ่งว่า มันถนัดทั้งสายเคลมและสายขุดนะครับ สายเคลมเนี่ยมีเยอะมากเลยที่เขาอ้างอิง faucetpay แล้วก็ เหรียญที่ได้ต้องเอาใส่กระเป๋า faucetpay เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาจากเว็บขุดก็ได้นะครับ ขุดแล้วก็มาเข้าที่ faucetpay เนี่ย แอดขุดที่ Unmineable เนี่ยนะขุด Unmineable แล้วก็มาลง faucetpay เนี่ย ให้ดู ให้ดูตรงนี้ Unmineable นะครับ แอดขุดที่ Unmineable ขุด เนี่ยขุดเหรียญ แอล ที ซี นะครับ ขุดเหรียญ แอล ที ซี ที่ Unmineable แล้วก็เอามาลงที่ faucetpay เนี่ยสังเกตไหมครับ อันนี้เป็นกระเป๋า faucetpay เอ็ม ที วี เนี่ย นะฮะ ก็มาลงที่ faucetpay เนี่ยดูกระเป๋า กระเป๋าของ Litecoin นี่นะฮะ Deposit ปั๊บนี่ฮะกระเป๋า เอ็ม ที วี เนี่ย นะฮะ ก็ขุดใน Unmineable นะฮะ ขุดได้เท่าไหร่ นะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดห้า แอล ที ซี ก็สามารถที่จะ อ่า pay ได้เลยนะครับ เขาจะจ่ายได้เลย ทุกๆ ศูนย์ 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 เจ็ด ห้า เขาจะจ่าย ก็เท่ากับว่าจ่ายได้ทุกวันนะครับ จ่ายได้ทุกวันนะครับ ก็จ่ายมาก็มาเข้า faucetpay นี่เข้ามาเข้าตรงนี้ เราก็จะดูได้จาก history นะครับ นะฮะ เข้ามาเรื่อยครับ นะแต่ของแอดเนี่ยบางที สองวัน นะ สองวันก็ฮะ ให้จ่ายทีหรือบางทีวันหนึ่งจ่ายก็แล้วแต่นะครับ ก็เปิด auto นะ มันก็เข้ามาเองเนี่ย เข้ามาเรื่อย เนี่ย เข้ามาทุกวันเลย สิบ สิบเอ็ด เนี่ย เนี่ย เข้าทุกวันครับจาก Unmineable นะครับ แล้วก็ อันนี้ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำลิงก์สำหรับถอนนะครับ รหัสถอนนะครับ ลิงก์สำหรับถอน ลิงก์สำหรับถอนตรงนี้ ส่วน Wagner My อันนี้ไม่ อันนี้เป็นการ เหมือนกับมาเพิ่มเพิ่มค่า หรือมาเพิ่มอะไรอ่ะ เพิ่มมูลค่าของเหรียญเฟแอดไม่เคยใช้นะครับ ไม่เคยใช้ นะ หลักๆก็เข้ามาก็จะอยู่ที่ Overview เนี่ยครับ Overview เนี่ย วันนี้แอดยังไม่ได้เคลมอะไรมาเลยเนี่ยฮะยังไม่ได้เคลมอะไรเข้ามาเลย นี่ฮะแต่นี่ในเรื่องของ faucetpay แล้วก็ faucetpay นอกจากจะเป็นกระเป๋าเงินเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น Micro Wallet แล้วนะครับ ยังสามารถที่จะอันนี้เป็น dashboard นะครับ สามารถที่จะมาเคลมเหรียญได้ด้วย dashboard ตรงนี้นะครับ เมนูบนสุดนี้นะฮะ ขอบบนนี้ถึงไหมเนี่ยอ้าวโอเค นะก็จะมี dashboard นี่นะครับ dashboard ปั๊บก็มีอยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็จะมี Faucet Owner Dashboard ก็มีอีกอันหนึ่งจะเป็นหน้านี้ นะฮะ แต่หน้านี้แอดก็ไม่ค่อยได้เข้ามาใช้นะครับ ไม่ไม่เคยเข้ามาใช้ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แต่แค่หน้านี้ นะไว้สำหรับรับเหรียญนะครับ รับเหรียญที่จะเข้ามา แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้เป็นการ เคลมเหรียญใน faucetpay เองนะครับ ก็จะมี Faucet List มี Offer Wall มี Survey นะฮะ ง่ายสุดคืออันนี้ครับ Pay to Click นะครับ พี ที ซี นะครับ ส่วน Fei Staking นี่ใครจะลองมาเล่นดูก็ได้นะครับ ก็เอาเหรียญเฟมาแล้วไป stake ฝากเพื่อกินกำไรนะ เพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนกับกินดอกเบี้ย เออ ประมาณนั้น ประมาณนั้นนะครับ ง่ายสุดคือ Pay to Click นี่นะฮะ Pay to Click เนี่ย จะมีเยอะมากเลยสำหรับคนที่เข้ามา มาเคลมเหรียญใน Pay to Click ครั้งแรกเนี่ย จะต้องมี ผลงาน จะต้องมีผลงานการ การเคลมเนี่ยนะครับ การเคลมเนี่ยยี่สิบห้าครั้ง นะครับ การเคลมเนี่ยยี่สิบห้าครั้ง จากห้าแหล่งนะครับ จากห้าแหล่งก็คือจากห้าเว็บไซต์อ่ะนะฮะ อันนี้เนี่ยเนี่ยห้าเว็บไซต์เนี่ยหนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยสี่เนี่ยห้าเว็บไซต์เนี่ยแล้วก็เคลมยี่สิบห้าครั้งโดยรวม จึงจะมีสิทธิ์เข้าไปใช้ Pay to Click นะครับ พอเข้าไป Pay to Click ปั๊บก็จะมีให้เลือกเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ด อันนี้จ่ายเป็น ยู เอส ดี ที นะครับ ยู เอส ดี ที แต่แอดชอบเล่นแค่ สิบ สิบ วินี่มันไวดี เนี่ยลองดูนะครับ ลองดู เนี่ย ก็จะโชว์หน้านี้นะครับ พอแตะปั๊บเนี่ย Pay to Click เนี่ย ก็ต้องมาดูเปิดหน้านี้ทิ้งไว้ แล้วก็รอเวลาอันนี้ให้ลดลงเหลือศูนย์ อ่าเหลือศูนย์ปั๊บก็คลิกเข้าไปใน faucetpay แล้วก็ คลิกปั๊บ I am not a robot แล้วก็ลาก นี่เข้ามา อ่าให้มันทับกันพอดีนะครับ ให้มันทับกันพอดี แล้วก็ ขั้นตอนที่หนึ่งผ่านแล้วขั้นตอนที่สองก็เรียงลำดับอันนี้เลย รถเข็นดาวแล้วก็อะไรเนี่ย กระเป๋านะครับอ่ะตะกร้าอะไรก็ได้นะครับ รถเข็นก่อนมาอันดับหนึ่งรถเข็นหนึ่ง สองดาว สามตะกร้า เสร็จแล้วก็ apply อ่ะเรียบร้อยครับ เรียบร้อยก็ get credit ได้เลย เนี่ยมาแล้ว อ่าสามหมื่นห้าพันซาโตชิ ของ ยู เอส ดี ที นะครับ เนี่ยได้เรื่อยๆครับ ได้เรื่อยๆ ต่อเนื่องได้เรื่อยๆอันไหนที่ที่เราเคลมไปแล้วเราก็กดทิ้ง แต่อันไหนที่เวลายังไม่เหลือศูนย์เนี่ยต้องปล่อยไว้นะ ถ้าเราเลื่อนไปปั๊บเนี่ย เวลามันจะหยุดนะ ต้องเปิดหน้าเขาให้เป็น เป็นหน้าอะไรล่ะ เป็นหน้าหลักนะครับ ให้เป็นหน้าหลักโชว์ออกมานะครับ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปคลิกไปดูหน้าอื่นเวลาจะหยุดเลย เนี่ย ก็ง่ายๆแค่นี้เอง เนี่ย ก็จะสามารถที่จะเคลมเหรียญ จาก faucetpay ได้ ขั้นตอนที่หนึ่งและสองอะไรเอ่ย รถเข็น ตะกร้าดาว รถเข็น สองตะกร้าสามดาว Apply เนี่ย แค่นี้ครับ แล้วก็ get credit ได้แล้ว ได้อีก สามพันห้าร้อย ซาโตชิ นี่ครับ แล้วก็ เหรียญของ ยู เอส ดี ที ที่ได้เนี่ยมันก็เราก็ไปดูใน dashboard ได้ครับ ดูใน dashboard มันก็จะไปอยู่ใน wallet เพราะมันจะไม่เข้าตรงหน้าหน้า overview นะครับ ต้องไปดูใน wallet มันจะอยู่นี่ Tether เนี่ย ยู เอส ดี ที เนี่ยจะเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยจะเข้ามาในนี้ เนี่ยเข้ามาเรื่อยๆเลย อันนี้ก็คือ faucetpay โฉมใหม่นะครับ เนี่ย faucetpay โฉมใหม่ ก็ต่อมาก็เป็นจาก Earn แล้วใช้ Pay to Click ง่ายสุดนะครับ ส่วน Multiply บี ที ซี เนี่ย อันนี้แอดก็ไม่เคยเข้ามาลองใช้นะ อันนี้เป็นแบบเป็นเล่นเกมอะ ไปเล่นเกมก็ เหมือนกับต้องมีการ อะไรล่ะ การลงเดิมพันอะไร ไม่จำเป็นจะไปเล่นเลยครับ เสี่ยงดีไม่ดีเหรียญที่เราเคลมได้มาหมด สูญหาย ไม่คุ้มกันนะครับ เราใช้วิธีนี้ดีกว่า แล้วก็ Coin Swap นี่คือการแลกเปลี่ยนเหรียญ เช่นอย่างของแอดเนี่ยพอได้ แอล ที ซี มานะ แอดก็จะเปลี่ยนจาก แอล ที ซี เนี่ยไปเป็น Zcash เพื่อเพื่อเอา Zcash เนี่ยส่งผ่านไปที่ Binance หรือไปที่ CoinEx นะครับ หรือไปที่เว็บไหนก็ได้ไปที่กระเป๋าไหนก็ได้เป็นกระเป๋าที่สามารถซื้อขายได้ นะ นี่ครับ นะ แอล ที ซี ที่มีอยู่เนี่ยแสนสามอ่ะ แสนสามซาโตชิก็แปลงเป็น Zcash ก็ได้สี่แสนกว่า แต่แอดยังไม่ได้แปลงก็ปล่อยมันไว้ก่อนนะฮะนี่คือการแปลงเหรียญนะครับ แปลงณเวณราคาปัจจุบัน แล้วก็ อ่ามี Affiliate อันนี้ก็คือแนะนำ รหัสแนะนำ เดี๋ยวใครจะสมัครก็แอดจะคลิกเอ่อคลิกเอาไอ้ ลิงก์แนะนำเนี่ย ไปวางไว้ข้างล่างนะครับ ไปวางไว้ใน อะไรล่ะ คำอธิคำอธิบายใต้คลิปนะครับ แอดก็จะตัดเอา เอช ที ที พี นี้ออกนะครับ ก็จะเอาแค่ faucetpay ก็เพื่อนๆก็เอา ไปก็เอาไอ้ faucetpay ข้างหลังเนี่ยไปวางใน ยู อาร์ แอล นี่หรือไปวางใน Google ก็คลิกได้เลยนะครับ ก็สมัครได้เลย นะฮะ อันนี้เป็นลิงก์แนะนำ แล้วก็ ก็มีอะไรอ่ะ Advertise อันนี้แอดก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ มี Pay to Click อีกอันหนึ่งลองเข้าไปดูได้ฮะ แต่ Pay to Click อันนี้ไม่เหมือนกับอันแรกนะครับ ไม่เหมือนกับอันแรกดูแล้ว ลักษณะเหมือนกันจะเป็นการไปลงเดิมพันไปอะไรเนี่ย ไปคลิกเนี่ย ไปเล่นคลิกครั้งละเท่าไหร่เนี่ย เหมือนลักษณะไปเกมไปเกมเป็นเกมเดิมพันเนี่ยครั้งหนึ่งอะลงไปหนึ่งพันซาโตชิ เนี่ยถ้าถูกแล้วได้เท่าไหร่ถ้าผิดอะไรก็เสีย อย่าไปเล่นเลยครับ อันตราย อย่าไปเล่นเลย แล้วก็มา เอ พี ไอ นะอันนี้เป็น faucet script อะไรในแอดก็ไม่ค่อยได้เข้ามาใช้ ส่วน Help นี่ก็จะเป็นเรื่องของ อ่าเข้าไปดูอะไรอ่ะ ไปดูเรื่องของอันนี้ฟรีก็คือค่าธรรมเนียม ค่าธรรมเนียมการฝากไม่มีนะครับ เป็นมีค่าธรรมเนียมการถอนเนี่ยเข้าไปดูนะครับเหรียญต่างๆ เหรียญอันนี้ถ้าถอนแบบปกติ บิตคอยถอนแบบปกติจะเสีย ค่าธรรมเนียมเจ็ด เจ็ดหมื่นห้าพันซาโตชินะโหหลายตังค์นะ แอดจึงได้ไม่ไม่ไม่อะไรล่ะ ไม่ถอนเป็น บี ที ซี เพราะมันแพง ค่าธรรมเนียมมันแพง นี่นะครับ แล้วก็ normal minimum withdraw ขั้นต่ำของการถอน ก็ต้องถอนที่จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสองก็คือแสนสอง แสนสองหมื่นซาโตชิ อันนี้คือขั้นต่ำของการถอนออก เสียค่าธรรมเนียมแค่นี้ อันนี้คือขั้นต่ำ อันนี้เป็นการถอนแบบแบบด่วน แบบด่วนนะฮะค่าธรรมเนียมแพงมากเลยสองแสนสองนะฮะ แล้วก็ขั้นต่ำก็เป็นสี่แสนห้าซาโตชิวอ บี ที ซี ก็ลองดูนะครับ แอดดูแล้วปรากฏว่าของ Zcash เนี่ยถูกสุด ค่าธรรมเนียมห้าร้อยซาโตชิ ขั้นต่ำแค่ หนึ่งพัน เองนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเข้าไปดูเรื่องของ นะ Account ของเรามีอะไรบ้าง แล้วก็ log out เวลาเราเราเลิกดูรายการในนี้แล้วเราควร log out ออกไปนะครับ ไม่ควรปล่อยคาไว้นะฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ faucetpay โฉมใหม่ ถ้าใครสนใจรายละเอียดที่มันเพิ่มเติมกว่านี้อีกก็ลองไปย้อนไปดูเก่าๆนะครับ ย้อนไปดูคลิปเก่าที่แอดทำไว้ faucetpay ไว้เมื่อ เมื่อรอบที่แล้วปีกว่าแล้วนะครับปีกว่าเกือบสองปีแล้ว อันนั้นแอดทำไว้ละเอียดนะครับ แต่แต่โฉมใหม่เนี่ยมันมีเหรียญเพิ่มมานะ มันมีเหรียญ Solana เพิ่มมา มี Ripple เพิ่มมา Polygon มี Cardano Cardano นะฮะ ก็โอเคครับประมาณนี้ครับ เออ อีกอันนึง ส่วนใครที่จะเอารหัสฝากก็ไปเอาที่นี่นะครับ นี่รหัสฝากนะครับ รหัสฝากนี่ก็โฉมใหม่ เนี่ยคลิกตรงนี้ปั๊บเนี่ยครับก็ไปอ่าน Copy ไปแล้วมันจะขึ้น Copy เนี่ยคลิกปั๊บเนี่ยขึ้น Copy ที่มุมบนซ้ายใช่ไหมครับ Copy แล้วก็เอาไปวางได้เลยนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องการฝากเหรียญไหน ต้องการฝาก Litecoin ก็คลิกตรงนี้ Deposit แล้วก็ Copy ตรงนี้เป็นรหัสกระเป๋าของ Litecoin ส่วนถ้าจะถอนก็ถอนตรงนี้ เนี่ยครับ แต่ที่ withdraw นะฮะแล้วก็ถอน แต่จำเป็นจะต้องทำ link address ไว้ก่อนนะครับ ทำ link address ไว้ก่อนสำหรับการถอน link address ก็ไปทำตรงนี้ นี่ฮะ ก็ไปเอา address ของกระเป๋าที่เรา จะเอาเข้าไปจะโอนเข้าไป เช่นกระเป๋า Binance หรือ CoinEx เนี่ย ก็ไปเอากระเป๋าตัวนั้นมาแล้วก็มาวางตรงนี้ เออวางตรงนี้ อ่าถูกแล้ววางตรงนี้ address วางตรงนี้ แล้วนี่ก็ตั้งชื่อให้เรียบร้อยเหมือนที่แอดทำเนี่ยนะเนี่ย อันนี้เป็นรหัสกระเป๋า Zcash ของ CoinEx ตรงนี้ใส่ชื่อเพื่อเราจะได้ ดูแล้วมันไม่สับสน แล้วข้างหลังอย่าลืมเลือกด้วยว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ เรากระเป๋าของเหรียญอะไรมาวาง เราก็เลือกให้มันตรงนะครับ เลือกให้ตรง อันนี้ Litecoin ตรงนี้ก็ใส่ Litecoin ตรงนี้ก็เป็นรหัส Litecoin นะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้ครับ ครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สนุกสนานกับการเคลมเหรียญ อ่า แล้วก็เอามาเก็บใน Micro Wallet faucetpay นะครับ นี่ครับ เป็น Micro Wallet มหัศจรรย์ที่ใช้ได้ทั้งเคลมและขุดนะครับ พบใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ